กรณ์ผลิตออกซิเจนนะครับ ก็คือ มันก็ส่วนที่สำคัญมันก็จะมีอยู่หนึ่งก็คือจะเป็นปุ่ม power นะครับ พอเสียบไฟปุ๊บเขาก็เปิดปุ่ม power สักพักหนึ่งเครื่องมันก็จะเริ่มทำงานเราก็จะสังเกตดูว่ามันก็จะมีฟองอากาศขึ้นข้างในนี้ แล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรับ ปริมาณของออกซิเจนที่มันจะออกมา การปรับนี่คือเราจะใช้ ปุ่มตรงนี้นะครับหมุนตามลูกศร ส่วนวิธีการประกอบอันนี้จะเป็นสาย นำออกซิเจน จากเครื่องไปถึงผู้ป่วยนะครับ มันก็จะมีอยู่2ปลาย ปลายแรกนี่จะเป็นที่ มันจะมีขนาดใหญ่ ตรง เอาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบเข้าปุ๊บมันเป็นซิลิโคนมันก็จะจับกันแน่น
ท่อมันยาวใช้เวลานิดนึง
ครับ ถ้าเปิดแห้งเกินไปมันก็อาจจะทำให้รุดได้ ถ้ามันรุดเราก็เสียบเข้าไป พยายามเสียบเข้าไปแน่นๆนะครับ อันนี้พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าสายตัวเนี้ยมันจะยาวประมาณ5 เมตร ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะ
ทำไมมันน่าจะเองระดับ 3หรือเปล่าอ๋อ
มีอากาศ อ๋อผมดันไว้เปิดสูงสุดครับ
โอเคเห็นมันแรงไป
ปีลองฟังเสียงดูเนาะ มันก็จะมีเสียงลมออก แต่ว่า ในการเปิดระดับเนี่ยนะครับ ควรจะเปิดที่ระดับเบาๆก่อน โดยสังเกตดูจากลูกลอย เพราะว่าถ้าเปิดแรงเกินไปเนี่ย มันจะมีปัญหาคือลมมันจะดันสาย หลุดค่อนข้างง่าย ในการใส่สายเนี่ย เราจะต้องแบบว่าใส่คือมันพยายามให้แน่นที่สุด ตรงนี้จะมีขีดสีแดงบอกระดับอยู่ ซึ่ง ปกติควรจะลองอยู่ที่ประมาณ ระดับ2ขึ้นไป ลองค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย แล้วลองถามผู้ป่วยว่าเปิ้น รู้สึกโอเคในระดับไหน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดแรงมากเกินไป ก็คือลม ออกซิเจนมันก็จะเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป อาจจะทำให้แบบว่า เกิดอาการแบบหน้ามืดอย่างนี้ได้เหมือนกัน